สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในโหมด Love Story นะคะ ตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะกวางจะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะแตกต่างจากการนับแบบรายเดือนนะคะ ซึ่งกวางจะทำแยกไว้ให้นะคะ แบบรายเดือนนะคะ กวางก็จะนับแบบตะวันตกให้กับเพื่อนๆนะ ซึ่งเดือนนี้นะคะ กวางอาจจะทำไม่ทันนะคะ ก็ต้องขออภัย กวางจะเอาไปชดเชยนะคะ ในการทำ Pick a Deck นะคะ แล้วก็ Pick a Card ให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะเป็น guideline นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ ไม่มีเวลานะคะในการดูจำกัดนะ เพื่อนๆนะสามารถนะคะมาติดตาม Love Story นะคะ ในหัวข้อตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ ได้ตั้งแต่ EP 1 นะคะ EP นี้เป็น EP 2 แล้วนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนั่นเองนะ ชาวมิถุนนะคุณจัดเป็นชาวธาตุลมนะคะ10 ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ตัวตนนะคะของชาวมิถุนนะคุณได้เป็นไพ่8เหรียญ คุณนะคะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะ จะบอกว่ามิถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ก็ว่าได้นะคะ แต่เวลาที่คุณคบใครคุยกับใครเนี่ยนะคุณก็อยากจะคบกับเขาไปยาวๆ อยากจะคบไปนานๆนะคะ แต่ที่ผ่านมามันไม่เป็นแบบนั้นค่ะมันมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ไม่คุณนั่นแหละนะเดินออกมาหรือไม่ก็นะคนที่เข้ามาคบคุณหรือคุยกับคุณนะเขาก็ได้เดินจากไปนะคะ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะ อาจจะมีเหตุผลอะไรต่างๆนะที่เรามองว่าเรายังไปกันไม่ได้เราไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าเป้าหมายของมิถุนนะคะ คุณต้องการรักแท้นั่นเองนะเนี่ย8เหรียญมีคนเข้ามามากมาย คุณเดินผ่านไปผ่านมานะสวนทางนะกับคนเป็นร้อยนะคะ เป็นพันแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ ในลักษณะที่ใช่สำหรับคุณหรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาจะเป็นคู่ของคุณน่ะ คุณนะมีโอกาสนะที่จะมีความรักได้เสมอนะคะ แต่ ก็ยังไม่มีใครอะนะที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกลึกซึ้งนะในรูปแบบที่เขาจะเป็นรักแท้กับคุณ ฉะนั้นมิถุนนะคะ ที่ผ่านมาคุณจะเจอในลักษณะคู่ดิวคู่คุยด้วยประมาณนี้นะคุณยังไม่เจอใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักสำหรับเราเห็นมา2ถ้วยเข้ามาเนี่ยคือความคิดของคุณคือความต้องการของคุณคือ2ถ้วย มันเหมือนกับว่าคุณจะรู้เองอะว่าคนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่เนี่ยนะคะ จะใช่ความรักหรือจะสามารถพัฒนาความรักได้ไหมนะแต่ถ้าไม่ใช่จริงๆเนี่ยนะคะ ชาวมิถุนนะก็อาจจะเป็นฝ่ายเดินออกมานะคะมันเหมือนกับว่าเวลาที่คุณคบใครนะมิถุนคุณไม่ใช่คนที่คบสเปะสปะนะไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่นึกจะคุยกับใครก็คุยไม่ใช่แบบนั้นนะจะมีคนหลายๆคนช่วงนี้เข้ามาจีบคุณนะแปดไม้เท้านะคะแต่คุณก็เหมือนต้องเลือกคัดกรองดูก่อนนะว่าคุณอยากคุยกับใครคุณจะสแกนนะคะก่อนเลยว่าคนคนนี้นะคะข้อมูลนะคะความเป็นตัวตนของเขาน่ะนะคะเขามีเคมีเข้ากับเราได้หรือเปล่านั่นก็คือชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณก็จะสืบนั่นแหละข้อมูลรอบๆตัวเขานั่นแหละนะหรือว่าคุณอาจจะคุยกับเขานะคะในช่วงเวลาสั้นๆนะคะแล้วคุณจะรู้เองว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนนี้มีไพ่เด็กดาบเข้ามาด้วยเห็นปะ คุณเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันที่แท้ทรูนะคะอะไรก็ตามนะคะที่ฝ่ายตรงข้ามนะจะปกปิดซ่อนเร้นเกี่ยวกับข้อมูลนะก็คงจะปกปิดได้ไม่นานน่ะคุณจะรู้ของคุณจากการที่คุณสืบข้อมูลนี้แหละนะคะว่าเขามีใครไหมมีตัวจริงไหม <laughs> อะไรประมาณนี้นะคุณอาจจะเคยผ่านลักษณะแบบว่า โดนเข้าไปหลอกให้รักอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปรู้มาว่าเขามีแฟนอยู่แล้วมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะหรือว่าเขาไม่มีตัวจริงคนใดเลยนะ คือเขาอาจจะคบหลายคนประมาณนี้คุณก็เคยผ่านมาแล้วทั้งนั้นนะมันทำให้คุณนั้นนะคะไม่อยากไปเสียเวลานะคะกับคนที่ไม่จริงใจหรือไม่อยากเสียเวลากับคนที่ไม่มีใจแต่กวางมองว่าคุณจะได้เจอคู่แท้รักแท้หรือว่าปัจจุบันนี้นะชาวมิถุนคุณเจอแล้วนะอาจจะเป็นคนระยะไกลคนทางไกลนะคะอาจจะยังแบบไม่ได้นัดเจอกันก็ได้นะคะอาจจะคุยกันมานานแล้วนะกวาง ดูนะคุณน่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่คุยมานานแล้วเท่าที่กวางมองมีชาวธาตุดินเข้ามานะคะมังกรพฤษภกันชาวราศี ธาตุลมเข้ามานะคะกุมตุลเมถุนราศีเดียวกับคุณก็มีนะ แต่ที่เด่นๆเข้ามาเลยจะเป็นคนชาวธาตุดินนะคะที่เข้ามาแล้วก็ชาวราศีเดียวกับคุณเลยอะราศีมิถุนนะประมาณนี้หรือคุณอาจจะกำลังดิวกับคนมิถุนอยู่ก็ได้นะคะหรืออาจจะดิวกับคนในหมู่กลุ่มของคนธาตุดินก็ได้นะคะ โอเคนะไม่รู้ว่าแต่ว่า ตัวคุณอะจะต้องเดินออกมาจากคนใดคนนึงอะนะที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกให้เราอะเห็นปะมันมีช่องว่างตรงเนี้ยที่มันไม่ถูกเติมเต็มมาค่ะนะฉะนั้นคุณก็ต้องออกไปเดินออกไปนะคะเพื่อไปตามหานะคะส่วนที่มันขาดหายไปหรือว่าส่วนที่มันจะมาถูกเติมเต็มตรงนี้ให้กับคุณนะ โอเคนะคือชาวมิถุนเนี่ย คุณน่าจะผ่านความเสียใจมาแล้วล่ะเพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะมันไม่ได้มีนะคะ ความรู้สึกอะไรที่คุณรู้สึกดราม่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักตอนนี้เท่าที่กวางมองความรักของคุณนั้นกลับจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำนะในช่วงเวลานี้นะเพราะคุณอาจจะเจอคนที่ใช่แต่เพียงแค่ว่าคุณรอการพัฒนาความสัมพันธ์รอการชัดเจนให้มันมากกว่านี้เท่านั้นเองนะคะ โอเคนะมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้คุณก็โอเคกับเขานะแต่ว่าเรายังไม่ได้ร่วมเผชิญบทเรียนด้วยกันอาจจะเป็นเพราะคุณกำลังเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะทั้งข้อดีข้อเสียนะคะแล้วก็กำลังเรียนรู้นะคะในส่วนที่เป็นข้อเสียข้อดีใครๆก็รับได้ใช่ไหมแต่ส่วนที่เป็นข้อเสียของกันและกันคุณกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าส่วนตรงนั้นนะคะเราสามารถจะปรับจูนกันได้ไหมนะคะหรือเราสามารถที่จะยอมรับนะคะในส่วนตรงนั้นนะที่มันบกพร่องได้ไหมนั่นเองนะคะเนี่ย6ไม้เท้าคุณกำลังเรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาความสัมพันธ์นี้มันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เข้ามาแบบรวดเร็วแล้วก็พัฒนาไปแบบรวดเร็วแต่มันต้องใช้เวลานะ6ไม้เท้า และคุณจะประสบความสำเร็จความรักกับคนนี้ไหมถ้าเป็นคนที่คุยกันมานานแล้วนะคะ และไม่ได้มีปัญหาอะไรโลกแตก นะปัญหาที่ เกี่ยวกับเรื่องคบซ้อนนอกใจอย่างเงี้ยนะกำลังคบกันอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะโอเคนะมันมีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะพัฒนาไปเป็นแฟนกัน ชาวมิถุนนะคะคุณกำลังนะคะ จะโดนขอนะใครคนใดคนหนึ่งเป็นแฟนแน่ๆเพราะกวางเห็นว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะถูกเลื่อนโดยเขาคนนั้นน่ะแล้วคุณก็รอนะคะจังหวะเวลานั้นอยู่กับคนคนหนึ่งนะคะรอคอยค่ะสามไม้เท้าเป็นการรอคอยที่คิดมากนะคะเป็นการรอคอยที่คุณกำลังมองว่าจะเสียเวลาไหมกับการพูดคุยครั้งนี้นะเราคุยกันมานานแล้วอ่ะแบบความรู้สึกมันก็อินไปแล้วมันก็รักไปแล้วด้วยนะก็อยากจะคุยแบบจริงจังอ่ะนะไม่ใช่แค่คุยอย่างเดียวไม่ใช่ความสัมพันธ์นะคะสม่ำเสมอก็สม่ำเสมอยังไงก็อยู่อย่างนั้นน่ะคือเป็นคนคุยก็คุยเป็นเส้นตรงอ่ะประมาณนี้นะคุณก็อยากจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเป็นแฟนกันได้ไหมนะถ้าสมมติคุณรอไม่ไหวอดใจไม่ไหวนะคุณอาจจะเข้าไปนะขอเขาเป็นแฟนเลยก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะว่า ใครจะขอใครเป็นแฟนก่อนนะจะเป็นคุณหรือเขาถ้าคุณใช่คู่กันไม่ว่าใครจะเป็นคนแสดงออกก็แล้วแต่นะแสดงออกก่อนก็แล้วแต่นะยังไงนะสถานะความสัมพันธ์นะคุณก็ต้องได้คู่กันอยู่ดีอะโอเคไหม น่าจะรู้จักกันจากการทำงานนะคะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะ บางคนก็อาจจะ เป็นคนที่รู้จักกันแล้วนั่นแหละนะแต่อาจจะเจอกันอีกทีนะคะในโซเชียลอย่างเงี้ยรู้จักกันในโซเชียลแบบเนี้ยนะหรือว่าคนคุ้นเคยนะคะแล้วก็ตามหากันอะนะผ่าน Facebook Instagram โซเชียล Twitter อะไรก็ว่ากันไปแล้วคุณก็เจอเขาคนนี้จริงๆด้วยนะคะ โอเคนะ อ่ะบอกราศีไปแล้วเนาะว่ามีราศีไหนบ้างนะคะ อ่ะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะราศีนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะมีชาวราศีมิถุนราศีเดียวกับคุณเลยอะ แล้วก็มีคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ คนธาตุลมค่ะกุมตุลเมถุนนะส่วนคนที่เดินจากไปเนี่ยนะคะ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า move on เถอะนะสำหรับใครที่เดินจากคุณไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์เขาแล้วนะมิถุนนะคะคุณควรที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักนะคะที่เป็นรักแท้เนาะถ้าสมมุติเราผ่านบทเรียนกับใครคนใดคนหนึ่งมาแล้วแล้วเรายังต้องรอใครสักคนให้กลับมาเนี่ยเขาจะกลับมาไหมรอวนๆเวียนๆเขาจะกลับมาไหมทั้งที่คุณก็มีโอกาสนะคะที่จะมีความรักดีๆนะถ้าคุณไม่เปิดโอกาสนะคะเราก็ จะมองเห็นใครอะนะที่เป็นความรักสำหรับเราและคู่ควรไหมล่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเพราะว่าคนที่จากไปเนี่ยกวางมองว่านะคะเขายัง เปิดโอกาสให้กับตัวเขาเองเลยนะคะฉะนั้นแฟร์สิคุณก็ต้องเปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองได้เรียนรู้นะอย่าเป็นผู้รอแบบเสียเวลานะมิถุน โอเคค่ะ มาดูไพ่ขยาย อยากเปิดอดีตของคุณนะ <laughs> เพราะว่าอดีตมันขึ้นมาคุณอาจจะเพิ่งแบบว่า เดินออกจากใครหรือว่าใครสักคนเดินออกจากคุณไปก็ได้นะคะประมาณนี้หรือไม่ถ้าคุณมีคนคุยอยู่ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขานะแต่ดูเหมือนเขาแบบนิ่งๆอ่ะเหมือนเขาแบบไม่อะไรกับเราเลยพักนี้นะคะแต่เท่าที่มองอ่ะนะคะเขาอาจจะรอการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างกับคุณก็ได้หนึ่งไม้เท้าเข้ามาเห็นปะเขาอาจจะรอนะหรือเซอร์ไพรส์การขอคุณเป็นแฟนก็ได้ใครจะไปรู้นะนิ่งๆเงียบๆในใจเขาคิดอะไรล่ะคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมฉะนั้นต้องมาเปิดไพ่นะเอามาดู8ถ้วยก่อน8ถ้วยนะสำหรับมิถุน จะได้ถูกเติมเต็มไหมอ่ะ ที่ผ่านมาก็เคยแบบเสียเวลากับความรักมานานแล้ว นะคะคุณก็แบบไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วว่า จะมีอะไรที่มันพัฒนาไปกว่านี้ไหมนะ10ดาบเข้ามามันเป็นคงเป็นเรื่องอดีตของคุณแหละมั้ง10ดาบแล้ว กับปัจจุบันเนี้ยคนเนี้ยเขาก็ดูนิ่งแบบเหมือนคนในอดีตที่คุณผ่านมาด้วยสิมันเป็น10ดาบเนาะคุณก็เสียวๆเหมือนกันนะแต่คือไพ่ทั้งหมดมันขึ้นมาทิศทาง มาในทิศทางที่ดีอะนะคะมันไม่ได้ขึ้นมาในทิศทางที่คุณนั้นจะอกหักอีกครั้งหนึ่งอะ อีกใบสิ แล้วก็มีไพ่7ดาบเข้ามาคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะตอนนี้ โอเคนะการนิ่งของเขาว่ามันทำให้คุณมี2ทัศนคติกับเขาทั้งทัศนคติที่ดีนะกับทัศนคติที่ไม่ดี การที่ช่วงนี้นะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมี passion อะไรกับคุณน่ะนะมันดูแบบความสัมพันธ์ชะลอตัวสิ่งที่คุณคิดก็คือเขาจะไม่พัฒนากับคุณกับอีกใจหนึ่งที่คุณคิดว่าเขาอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ เราก็ได้นะ7ดาบเนี่ยมันเป็นทั้งไพ่ดีและไม่ดีนะมันเป็นทั้งไพ่นะคะในลักษณะแบบ คุณกำลังจะโดนเซอร์ไพรส์อะนะหรือในลักษณะหนึ่งนะคะอาจจะหมายถึงว่าคุณมองว่าเขาไม่น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะเพราะมันดูคลุมเครือหรือเกินนะคะประมาณนี้แล้วคุณก็กำลังคิดว่าคุณจะออกมาจากตรงนี้ดีไหมหรือว่าจะไปต่อหรือรอเขาอีกนิดนึงเผื่อว่ามันจะมีอะไรนะคะที่เขาจะส่งสัญญาณตอบกลับคุณมานะ โอเคนะคะ มันเป็นความคิดของคุณนะไพ่ตรงนี้มันไม่ได้ตกที่ตำแหน่งของเขานะตำแหน่งของเขาคือราชาเหรียญน่ะเขาก็ยังอยู่ในระยะความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณน่ะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะมันทำให้คุณแบบ ยังไงอะ ดูขมุกขมัวในความรู้สึกอะค่ะ ประมาณเนี้ย โอเค สำหรับมิถุนนะคะมีไพ่เด็กดาบเข้ามามาดูเด็กดาบกันเนาะเด็กดาบรู้สึกว่า เหมือนจะไม่ไว้ใจเขา <laughs> อยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ประมาณเนี้ย เด็กดาบค่ะ มีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาคุณกลัวเดี๋ยวถ้าคุณได้ล่วงรู้หรือว่าถ้าคุณนั้นนะคะได้ แสดงนะคะพลังนะคะในการเป็นนักสืบของคุณเนี่ยพอคุณไปรู้ข้อมูลของเขาแล้วคุณก็กลัวว่า เฮ้ยคุณจะอกหักอีกแล้วหรือเปล่าประมาณนี้นะมิถุน ช่วงนี้มิถุนจะคิดมากเนี่ย Tower เข้ามาเนี่ยคุณกลัวความลับนะคะในพฤติกรรมของเขาที่เขาแสดงออกทำให้คุณรู้สึกสงสัยว่าเขาจะพัฒนากับคุณไหมสรุปแล้วประมาณนี้ แต่เท่าที่ดูมา คุณดูพฤติกรรมของเขานะคะ บางอย่างนะเขา ก็ดีกับเราก็ดู take care เราดีนะดูเขาไม่ผิดอะไรนะแต่บางสถานการณ์มันดูแปลกๆอะค่ะคุณรู้สึกว่าแปลกมากนะจนคุณอยากจะล่วงรู้นะคะว่า เขาว่ามีความลับอะไรปกปิดเราไหมเนี่ยนะอาจจะคุยกันมานานแล้วอะนะแต่คุณอาจจะยังแบบไม่ได้เข้าถึงในความเป็นส่วนตัวของเขามากอะนะ โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะมาดูไพ่6ไม้เท้าเข้ามาเห็นปะมันเป็นการใช้เวลาในความสัมพันธ์นะคุณน่าจะ ดีลกันมานานมากนานมากจนแบบว่า ความโรแมนติกนะ หรือความหวานอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบลดลงอะนะคะ6ไม้เท้าเข้ามามันเป็นสภาวะการอิ่มตัวหรือเปล่าความสัมพันธ์ที่อิ่มตัวนะคะประมาณนี้นะ6ไม้เท้ามาดู6ไม้เท้าก่อน แต่6ไม้เท้าเป็นไพ่ดีนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นความนานนะคะในความสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ความรู้สึกมันจะอิ่มตัวนะคะไปบ้างแต่มันก็ยังเป็นการไปต่อ แล้วมันก็เป็นการไปต่อที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงด้วยนะ มันก็ต้องมีบ้างสิความรักนะคู่ไหนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีหรอกนะคะในโลกนี้6ไม้เท้ามาบอกอะไรคะ มีไพ่ราชาดาบเข้ามาช่วงนี้เขาไม่ค่อยสนใจคุณเลยอะ เขายุ่งเกี่ยวกับงานหรือเปล่า โอเคค่ะอีกใบหนึ่งคุณไม่รู้เขาเป็นอะไรมีไพ่ The Hanged Man เข้ามาด้วยอะ แต่เขาก็ยังสม่ำเสมอกับคุณนะแต่เพียงแค่ว่า เวลาบางเวลานะที่เขาเคยทำสิ่งนั้นมีเวลาตรงนั้นให้คุณนะมันลดน้อยลงไปอะค่ะมันทำให้คุณตกตะกอนในเรื่องของความคิดหลายๆอย่างคุณเอาอดีตของคุณที่คุณเจอมาคิดกับคนปัจจุบันแบบสเปะสปะเลยตอนเนี้ยนะสำหรับมิถุนอะ โอเคนะคะ คุณจะทุกข์ใจเพราะความคิดของคุณเองนั่นแหละนะกับการที่คุณอยากจะรู้นะว่าเขาทำอะไรนะกับการที่คุณรู้สึกสงสัยในตัวเขาว่าจะเป็นแบบนั้นไหมนะ นะคะแต่คุณก็อย่าเพิ่งไปฟันธงนะคะว่าเขาจะเป็นในแบบที่คุณคิดนอกจากเราต้องเห็นด้วยตาก่อนนะแต่คุณก็ยังมองไม่เห็นนะคะว่าเขามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณไหม ทีนี้กวางมาดูตัวเขาเลยอะมาดูซิว่าให้ไพ่ยิปซีเขาไปส่องก็แล้วกันเนาะ มีไพ่ ราชาเหรียญเข้ามาค่ะเอามาดูซิว่าไพ่ยิปซีเขาจะส่องอะไรกับตัวของคนคนนี้กวางมองว่าตัวตนของเขาคนนี้เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากนะคะและนั่นนะคะมันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามองข้ามนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปณเวลานี้ ต้องดูค่ะว่าเขาโฟกัสที่อะไรตอนนี้เขาโฟกัสที่เรื่องของความมั่นคงเรื่องของการงานหรือเปล่านะ มันดูเหมือนว่าชีวิตเขามีความรับผิดชอบสูงนะมีหน้าที่ที่ต้องทำมันอาจจะมีบ้างนะคะที่เขาไม่สามารถนะคะจะเอาเวลาทั้งหมดนะคะมาให้เราได้แบบเดิม ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะมิถุนนะคะทีนี้มาดูราชาเหรียญกันค่ะตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ ราชาเหรียญมาบอกอะไรคะมิถุน มีไพ่อัศวินถ้วย เขาก็ยังรู้สึกกับคุณห่วงใยคุณนะอัศวินถ้วยเข้ามาเป็นไพ่ถ้วยเป็นไพ่ความห่วงใยความรักเขาบอกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากนะคะ อัศวินถ้วยขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาด้วยนะคะใช่ช่วงนี้นะเขาดูเหมือนแบบ ยังไงอะ อาจจะอิ่มตัวจริงๆอะ พูดตรงๆนะเขาอาจจะอิ่มตัวจริงๆนะคะกับความสัมพันธ์ระหว่างเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดความสัมพันธ์กับคุณไว้นะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อนะคะเขาอาจจะมีเรื่องราวมากมายนะคะที่เขาจะต้องไปทำเห็นปะแต่สุดท้ายแล้วอะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะสี่ถ้วยก็เข้ามา เขารู้นะว่าคุณงอนเขาอยู่นะรู้ด้วยนะว่าช่วงนี้นะคุณดูแบบยังไงอะไม่ค่อยอ่อนหวานกับเขาเท่าไหร่หรือปะมิถุน ประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเขาเสมออะที่ส่งข้อความทักกลับมาหาคุณไหม สี่ถ้วยเขารู้นะว่าคุณไม่พอใจอะไรในตัวเขาเขารู้ค่ะเพียงแค่ว่าช่วงเวลานี้นะคะเขาอาจจะ โฟกัสนะในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆไปก่อนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันไม่สำคัญนะ นะคะก็ยังสำคัญอยู่นะคะวันนั้นเขาอาจจะมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ใครจะไปรู้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อค่ะแต่จะบอกว่า มันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม นะคะเท่านั้นเองนะคะแต่ความรู้สึกเหมือนเดิมนะการกระทำอาจจะ ลดน้อยลงนะคะในช่วงเวลาที่เขาเคยทำให้คุณแต่เราก็ต้องดูเหตุผลไงมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะโอเคนะ มาดูซิมิถุนคะสามไม้เท้ารอการมาของเขานี่แหละ สามไม้เท้าเขาทำให้คุณคิดมากอะทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจอีกแล้วอะมิถุน สามไม้เท้า The Magician <laughs> อีกใบสิ แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามาแต่คุณรู้สึกได้ค่ะว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเคลียร์นะคะหรือว่าคุณสองคนอาจจะได้มีการตกลงกันแล้วก็ได้ ว่าช่วงเวลานี้เขาโฟกัสที่งานนะเขาต้องทำงานนะเขาต้อง ทำความมั่นคงนะคะในชีวิตให้กับตัวเองหรือเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะ โปรเจกต์งานใหญ่ๆประมาณนี้มันเกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงอะสองไม้เท้าเข้ามาด้วยอะคุณอาจจะรู้ค่ะว่าช่วงนี้นะคะเขาวุ่นวายเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับชีวิตของเขานะคะเราได้ตกลงกันแล้วนะคะแล้วคุณก็รอเนี่ยรอการมาของเขารอการติดต่อของเขาหรือเขาคนนี้จะอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันนะมันก็เลยทำให้คุณนั้นรู้สึกระแวงอะไปต่างๆนานานะคะโอเคนะแต่มีการนัดกันแล้วค่ะสองไม้เท้าเกิดขึ้นแล้ว Magician เกิดขึ้นแล้วนะคะคุณยังเชื่อนะคะว่ายังไงเขาก็ต้องมานะคะในวันที่ เราได้ตกลงนะคะแล้วก็นัดกันแล้วอะความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนานะเท่าที่ดูอะแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเป็นรอยต่อในช่วงเวลาที่เขาดูเงียบๆนะช่วงเวลาที่เขา ไปวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเขามากมายอะนะมันทำให้เราแบบว่าระแวงบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติเด้อ อ่ะมาดู8ไม้เท้าขอไพ่ขยาย8ไม้เท้า8ไม้เท้ามาบอกอะไรคะ สุดท้ายจะได้พัฒนาไหมอ่ะ มีไพ่พระเข้ามาได้พัฒนาแน่นอนแต่รอหน่อยค่ะ มันเป็นไพ่พระมานะแล้วก็มีไพ่อัศวินไม้เท้าพัฒนาแน่นอนค่ะ เขาอาจจะโฟกัสในเรื่องงานเป็นสิ่งสำคัญเห็นไหม แต่สุดท้ายนะคะพอเขา ทำสิ่งนั้นนะคะประสบความสำเร็จเขาก็จะกลับมานะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือว่าตกลงกับคุณก็ได้เพราะว่าคนที่คุณคบด้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบโฟกัสอะไรหลายๆอย่างนะเขาจะเป็นคนที่โฟกัสทีละเรื่องนะคุณอาจจะเจอคนประเภทบ้างานประมาณนี้นะคะหรือทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะฉะนั้นนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่คุณ คบกับคนที่เขาโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงแล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้หวานแหววนะคะหรือมีความโรแมนติกอะไรให้เรามากมายนะแต่สิ่งที่คุณได้นั่นก็คือความมั่นคงไงถ้างานเขามั่นคงชีวิตเขาดีมันก็เป็นอนาคตของชีวิตคู่ปะล่ะโอเคนะคะ เขาเรียกว่าอะไรความรักแบบผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหรอความรักแบบโตๆอะอะไรอย่างเงี้ยนะที่มิถุนกำลังจะเจอนะคุณอาจจะผ่านในช่วงเวลาที่มันหวานแหววอะมันคลั่งรักตรงนั้นมันไม่มีแล้วค่ะมันมีแต่ ความสัมพันธ์ที่แบบจริงๆจังๆอะแล้ว ชีวิตมันดีขึ้นอะโอเคค่ะ มันอาจจะหมดโปรช่วงเวลาคลั่งรักแล้วนะสำหรับมิถุนนะคะ อ่ะ มาดูกันทีนี้ กวางขอ อะไรเอ่ยขอความรู้สึกของเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาอยากสื่อสารอะไรถึงคุณคะคนคนนี้ขอ5ใบหน่อย อ่ะมาเคลียร์ใจเขานะคะชัดๆให้กับชาวมิถุนหน่อยสิ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ราชินีดาบเขามาเขารู้สึกว่าคุณเอาแต่ใจ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะ ราชินีดาบเขารู้ว่าคุณไม่พอใจเขาด้วยอ่ะอาจจะเป็นคุณหรือเปล่านะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นฝ่ายนิ่งอ่ะเป็นคุณหรือเปล่านะที่ พอเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้มีเวลาตรงนี้ให้คุณก็งอนเขาไปคุณก็โกรธเขาไปโดยการที่นิ่งใส่เขาอ่ะแล้วเขาก็มองว่าเขาถามว่าเขาผิดอะไรคะราชินีดาบไปต่อสิ แล้วก็มีไพ่อะไรจ๊ะมีไพ่8ไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ เขาถามว่าคุณนั่นแหละอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไหมเขาถามคุณกลับนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่ให้คุณมาถามเขาเขาอะต้องเป็นฝ่ายถามคุณนะคะ เพราะดูเหมือนมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่นอนเลยอะ ที่ทำให้เขานั้นรู้สึกแบบ มีความกลัวนะมีความแบบไม่กล้านะที่จะเจาะแจ๊ะกับคุณเหมือนแต่ก่อนเพราะเขากลัวว่าคุณรำคาญเขาไงคะมิถุนคุณต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นน่ะขออีก3ใบสิ มีไพ่อะไร The Emperor เขามองว่าคุณนั่นแหละที่นิ่งใส่เขาไม่ใช่เขานะ เขาก็มองคุณอยู่นะว่า จะเอายังไงเขามองคุณอยู่นะคะว่าจะมีจังหวะไหนที่เขาจะเข้าหาคุณได้เหมือนเขาดูเชิงคุณอยู่นะมิถุน โอเคนะคะได้คำตอบแล้วนะ อ่ะอีก2ใบสิ แล้วก็มีไพ่อะไรจ๊ะมีไพ่ The Strength เข้ามาด้วย โอเคขออีกใบหนึ่ง แสดงว่าคุณต้อง ใช้พลังอำนาจศักยภาพอะไรสักอย่างอะนะที่ทำให้เขารู้สึกแบบหวั่นๆอะ ที่เขาแบบไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณตอนนี้แล้วก็มีไพ่เห็นป่ะ The Moon เข้ามาเขาแอบมองคุณมองดูคุณอยู่อยากง้อนะ The Strength เนี่ยคืออยากจะเข้ามาง้อนะประมาณนี้แต่ก็ยังรู้สึกว่าสถานการณ์มันยังอันตรายเกินไป The Strength The Moon เขาไม่เข้าใจอารมณ์ของคุณน่ะมิถุนช่วงนี้คุณอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า ประมาณนี้นะมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มาจากอารมณ์ของคุณที่ทำให้เขารู้สึกอึ้งแล้วเขาก็นิ่งไปเลยค่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากไปต่อกับคุณนะมิถุน โอเคนะคะอ่ะไปดูซิว่าวันนั้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเราถึงนิ่งกันไป แต่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นช่วงที่งอนกันนะคะหรืออาจจะเพิ่งงอนกันนะคะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองก็ได้ โอเคค่ะ ดูทีนี้ดูอารมณ์ของคุณบ้างอะคุณรู้สึกยังไงกับเขาว่ามิถุน มีไพ่เก้าไม้เท้าเขาจะง้อหรือเปล่าประมาณนี้ความรู้สึกของคุณ หรือว่าคุณจะต้องไปง้อเขาเองหรือว่าคุณจะแสดงออกก่อนทักไปก่อนดีไหมประมาณนี้ อ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทักหรอกแต่ว่า เขาเข้าใจว่าถ้าเขาเข้าหาคุณตอนนี้ มันคงไม่ดีแน่นอนเลย อ่ะ อีก4ใบ แล้วก็มีไพ่ The Hierophant เข้ามา โอ้ชาวมิถุนนะคะความรู้สึกของคุณคุณคิดมากเกินไปนะ จริงๆมันทำให้คุณนั้น กลายเป็นคนแปรปรวนในช่วงนี้แปรปรวนอารมณ์ประมาณนี้นะบทจะดีคุณก็ดีมากอารมณ์ดีมากนะบทไหนนะคะที่คุณนะนึกจะพุ่งอารมณ์ใส่เขาคุณก็พุ่งอ่ะมันจะต้องมาจากอารมณ์ของคนเมถุนนี่แหละเท่าที่กวางมองตอนแรกกวางมองว่าเป็นเขานะแต่ตอนนี้พอไพ่ขึ้นมานะคะ มันมาจากคุณด้วยนะส่วนหนึ่งเนี่ย ไพ่ราชินีพระจันทร์มาเลยอ่ะ อ่ะอีก3ใบสิ มีไพ่7ไม้เท้าเข้ามามิถุนคะ คุณอยากจะ ทักไปหาเขาก่อน อยากจะส่งข้อความไปหาเขานะคะ ถ้า คุณมองว่าถ้าสมมติมันนิ่งกันไปแบบนี้คุณกลัวว่าความสัมพันธ์นะมันจะต่างฝ่ายต่างหายอะแล้วคุณก็อยากจะทักไปก่อนนะ7ไม้เท้าน่ะ7ไม้เท้าแต่คุณก็ยังแบบยังไงอะ วางฟอร์มอะอยากจะแช่ฟอร์มของตัวเองไว้อะว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ทักไปก่อนแน่นอนแต่ใจคุณลึกๆอะก้าวไม้เท้าราชินีพระจันทร์น่ะคุณอยากนะคะแสดงออกนะออกก่อนนั่นแหละในขณะที่เขานะก็รู้สึกว่าถ้าเขาทักหาคุณคุณจะรำคาญเขาไหมอะ อีก2ใบค่ะ มีไพ่1ไม้เท้าเข้ามา โอเคขออีกใบหนึ่งสิ แล้วก็มีไพ่7เหรียญเข้ามาคุณกำลังดูสถานการณ์อยู่อะ7เหรียญคือการดูเชิงอะดูสถานการณ์อะนะว่าเราจะทักไปยังไงเพื่อที่ว่าคุณนั้นจะได้รักษาฟอร์มตัวเองเอาไว้ได้อะจะเข้าไปแบบเนียนๆยังไงหรือเปล่าตอนนี้คุณก็ดูสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะในขณะที่เขาก็ได้เดอะมูนเขาก็ไม่กล้าค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเมถุนนะกวางมองว่านะคะหยวนหยวนกันไปก็ได้นะเราอาจจะ ส่งข้อความนะ ยังไงอะประมาณว่า คุยกันเหมือนปกติอะส่งข้อความไปเฉยๆเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรประมาณนี้ดีไหมให้เขารู้สึกว่าคุณใจเย็นแล้วนะช่วงนี้ใจดีแล้วนะเขาจะได้นะคะมี action มี passion อะไรกับเรานะให้เขารู้สึกว่าเขากล้าหน่อยนะคุณไปทำให้เขาขาดความมั่นใจนะที่เขาจะทักหาคุณก่อนนะคะนี่คือคำตอบหน้าไพ่นะมิถุน โอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย